แนบน้อมเอา วัตถุไทยทาน มาถวาย นะเพื่อที่จะ เป็น เคียงรอเรื่องรอเลี้ยงนะชีวิต ของผู้ที่รับถวายคือยังคงอยู่ได้ นะลดละความหิวอันก่อเกิดจากทุกขเวทนา เมื่อได้รับอาหารแล้ว นะพระสงฆ์องค์เจ้าก่อนที่จะอนุโมทนาบุญกับหมู่ท่านทั้งหลาย ก็ขอเชิญหมู่ท่านทั้งหลายได้น้อมเอาสิ่งที่ดีที่งามสิ่งที่เป็นอันดีเลิศประเสริฐ ไปด้วยการกระทำของหมู่ท่านทั้งหลาย โดยการลงมือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อันเป็นคุณ แก่ตนตัวของแต่ละบุคคล นั่นก็คือการน้อมจิตน้อมใจ นำมาซึ่ง การรู้เท่าทันกับความรู้สึกนึกคิดของตัวเก่า นั่นก็คือการมาเฝ้าสังเกตนะดูความรู้สึกนึกคิดของตนเอง นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะกายวาจาใจนั่นคือการกระทำที่ก่อเกิดภายในจิตภายในใจจากตัวของตัวเก่า นะกายกรรมคือการลงมือกระทำด้วยกายวจีด้วยคำพูดคำจามโนด้วยความนึกคิด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย นะถ้าเรา ขาดแล้วซึ่งความยับยั้งชั่งใจ ขาดแล้วซึ่งความรู้เท่าทันกับสิ่งต่างๆสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราพลั้งพลาดและพลั้งพรู เพิ่นบอกว่าคำพูดทุกคำพูดก่อนที่เขาจะอู้ก่อนที่เขาจะจ๋า คำพูดเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นลูกน้องของเขา แต่ถ้าหลังจากที่เขาอู้เขาจ๋าไปแล้ว โดยเฉพาะบุคคลอื่นๆได้ยินได้ฟังไปแล้วนั่นคำพูดเหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นนายของตัวเก่า นะถ้าเขาบ่ได้บ่สามารถที่เนี่ยตามคำอู้คำจาเหล่านั้นได้เนี่ย นะมันก็จะเป็นมุสาวาทไปอย่างนะเป็นกรรมโกปดมดเท็จไปอย่าง ไอ้อย่างต่างๆเหล่านี้ วจีกรรม นะวจีกรรมคือการอู้การจาและมโนกรรมคือความนึกคิด นะกุศลกรรมสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นดีที่งาม สิ่งที่ควรจะต้องมาระลึกนึกรู้ การที่จะสามารถระลึกนึกรู้ได้อยู่ทุกๆขณะนั้นเนี่ยเพิ่นบอกว่าจะต้องหมั่น ทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆนะทำความรู้จักรู้สึกกับตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เมื่อทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆแล้วเนี่ยนะคู่แขนเหยียดแขนรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเฮามันเฝ้าสังเกตมันเฝ้าระวัง นะทวารทั้งเก้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจต่างๆเหล่านี้ นะตาเห็นรูปจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส ถ้าเฮาปล่อยความ ไปตามสภาวะที่มันเกิดขึ้นนะตาเห็นรูปเพลิดเพลินกับสิ่งที่เห็น จมูกได้กลิ่นนะกลิ่นที่หอมกลิ่นที่ หอมก็น่าชื่นชมกลิ่นที่ เหม็นก็ย่อมที่อาจจะเกิดความบ่พึงพอใจต่างๆกับข้าวกับปลาลิ้นได้สัมผัสนะเผ็ดหวานมันเค็มต่างๆนะโดยเฉพาะนะ กับข้าวกับปลา เมื่อไปกินของคนอื่น นะมันก็บางครั้งบางทีอาจมาถูกปากอาจจะเกิดความบ่พึงพอใจ แต่แต่ถ้าเป็นของตัวเก่านั่นเนี่ยนะก็พอที่จะอดได้อยู่ต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยเพิ่นบอกว่าควรที่จะต้องมาระลึกนึกรู้ อยู่บ่อยๆนะทำความ รู้เท่าทันอยู่แบบสม่ำเสมอ ได้ผ่องบ่ได้ผ่องแต่ก็ขออย่าเพียรละความพยายามกับสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะเพิ่นบอกว่า ถ้าเป็นบันไดสามขั้น นะบันไดขั้นที่หนึ่ง นั่นก็คือทาน นะคือการแบ่งปันนะมีกับข้าวกับปลามีเงินทองของใจ มีคนมาขอมีคนมา บอกบุญบอกกล่าวนะก็หยิบยื่นกันไปสละวัตถุสิ่งของกันไป นั่นมันกระทำกันได้โดยง่าย นะเพียงแค่สละจ่ายออกไปต่างๆสิ่งสำคัญบันไดขั้นที่สองนั่นก็คือการรักษากายกับรักษาวาจาของตัวเก่า คือมันเป็นปกตินั่นก็คือเรื่องของศีล นะศีลเนี่ยนะครูบาอาจารย์เป็นบอกว่าศีลเนี่ยบ่จำเป็นต้องมาขอที่ทุกเจ้า เพราะศีลเนี่ยมันเป็นปกติของทุกคนโดยทั่วไป โดยเฉพาะความเป็นชาวบ้านนะก็ควรจะต้องมีศีลห้าเป็นเครื่องกำกับศีลห้าเป็นสิ่งที่ ควรจะต้องทำให้เป็นปกตินะตั้งแต่ปาณาติบาตตั้งแต่อทินนา กาเมมุสา และก็บ่ทำให้ตนเองขาดสติโดยการไปดื่มสิ่งที่ทำให้เกิด ความมัวเมาต่างๆนี่คือความเป็นปกติ แต่สิ่งสำคัญบันไดขั้นที่สาม นะสามารถที่จะนำพาเขาเนี่ย ไป พบกับความสุขอันเป็นบรมสุข อันเป็นความสุขที่ดื่มด่ำเป็นความสุขที่ล้ำลึก นั่นก็คือการลงมือกระทำ นะถ้าทำในสิ่งที่มันยังบ่เกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้น ทำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วให้มันเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปครับ นั่นก็คือการเจริญภาวนา แต่เพียงแค่หายใจเข้า นะทำความระลึกนึกรู้ เพียงแค่หายใจออกระลึกนึกรู้เพียงแค่เกิดความรู้สึกนึกคิดก็เฝ้าสังเกตความคิดเหล่านั้น บ่หลงไปยินดีแล้วก็บ่หลงไปยินร้ายกับความคิดเหล่านั้น นะความคิดดีก็ตามความคิดร้ายก็ตามต่างๆนะบ่หลงไปเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้นนะเพียงแค่เฝ้าสังเกตและก็เฝ้าระวังกัน เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะเพื่อเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสาม นะอย่างย่อคือสามประการ นั่นก็คือทานศีลภาวนาต่างๆเมื่อมีสามอย่างครบพร้อมเรื่องหนึ่งนะการดำรงชีพอยู่ใน อยู่ในชุมชนในหมู่บ้าน ถ้าทุกทุกคนเนี่ยในชุมชนในหมู่บ้านเปี่ยมล้นไปด้วยศีล เปี่ยมล้นไปการประพฤติปฏิบัติโดยปกทำตนให้เป็นปกติ ความสงบร่มรื่นร่มเย็นในสังคมนั้นๆก็ย่อมจะเกิดขึ้น เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นบอกว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันก่อเกิดขึ้น สิ่งที่จะติดเนี่ยติดตัวเอาไปได้แต่ข้ามภพข้ามชาตินั่นก็คือบุญคือกุศล ดังบาลีเปิดได้กล่าวไว้ว่าบุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฐานหนติปานินานุ นั่นก็คือบุญเป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกในภายภาคหน้า เปิ้นบอกว่าคุณสมบัติของบุญนั่นท่านสาธุชนทั้งหลาย โจรปล้นไม่ได้ ไฟไหม้ยังเหลือ น้ำท่วม ไม่หมด ตายแล้วนำไปได้ นะโจรปล้นบ่ได้ไฟไหม้ยังเหลือน้ำท่วมบ่หมดตายแล้วสามารถที่จะนำไปได้ ท่านทั้งหลายเราสังเกตเห็นว่า นะมีญาติมีปีมีน้อง เขาก็เพียงแค่นำส่งเขาได้เป็นแค่เชิงตะกอน นะถึงตีปาจ้าเข้าสู่เมนเข้าสู่เชิงตะกอน เขาก็เพียงแค่มาส่งเขาตึกท่านนะแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งอยู่ในกองฟอนแล้วจะถูกเผา เป็นไฟเป็นไม้ขี้เต่าไปต่างๆมีเงินมีทองของใจ นะ พอถึงกาลเวลาเจ็บเป็นเย็นไข้มาก็เพียงแค่ยิบยืดแจกจ่าย นะจ่ายนะไปให้กับโรงพยาบาล แต่สิ่งที่จะสามารถที่จะติดเนี่ยติดตัวเขาไปได้นั่นเนี่ยนี่ก็คือบุญ นะคือบุญคือกุศลที่เขาสั่งสมกันไว้ นะมันทำกันทีละนิดทีละน้อยนะได้หนักผ่องได้น้อยผ่อง นะ แล้วก็มันก็ยอมที่จะก่อเกิดนะสั่งสมไปทีละนิดทีละน้อยนะจากน้อยก็สามารถที่จะกลับกลายเป็นหนักได้ ดังนั้นนะโอกาสต่อจากนี้นะใช้เวลาสักชั่วครู่หนึ่ง ทำความระลึกนึกรู้อยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไป คือมันก่อเกิดเป็นปัจจุบันขณะ บ่ว่าจะหายใจเข้าก็ฮู้ว่าหายใจเข้านะบ่ว่าจะหายใจออกก็ฮู้ว่าหายใจออก ทำความระลึกนึกรู้อยู่กับลมหายใจชั่วครู่หนึ่ง เราจะได้ กล่าวคำแผ่เมตตาและก็หยาดน้ำหมายตานกันต่อไป